สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ สวัสดีค่ะคุณครู พร้อมแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศเบื้องต้นกันนะคะ ใครพอจะรู้บ้างว่าคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร คุณครูคะหนูรู้ค่ะ เทคโนโลยีคือเครื่องมือที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอย่างคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะฟ้าใส ใช่แล้วคอมพิวเตอร์คือหนึ่งในเครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ส่วนฟ้ามืดล่ะ รู้ไหมว่าเราสามารถใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศทำอะไรได้บ้าง ฟ้ามืดเคยเห็นพี่ใช้โทรศัพท์เล่นเกม ดูการ์ตูน น่าจะเอาไว้เล่นเกมและดูของสนุกๆได้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะฟ้ามืดเทคโนโลยีสามารถใช้เพื่อความบันเทิงได้ แต่จริงๆ แล้วมันยังทำได้มากกว่านั้นเยอะเลย เช่น ใช้ค้นหาข้อมูลเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่ช่วยงานต่างๆ อีกด้วย นี่คือโปรแกรมที่เราใช้ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เด็กๆ เคยเห็นหน้าตาแบบนี้ไหมคะ หนูเคยเห็นค่ะคุณครู เวลาแม่ค้นหาวิธีทำอาหาร ฟ้ามืดก็เคยเห็นครับ ตอนหาเกมใหม่ๆ เล่นกับเพื่อน เก่งมากค่ะทั้งสองคน โปรแกรมค้นหาข้อมูลนี้สามารถช่วยให้เราหาคำตอบเรื่องต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการบ้าน การหาข้อมูลวิชาต่างๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้เรื่องที่เราสนใจค่ะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีแต่ละประเภทกันค่ะ ว่ามีการใช้งานแตกต่างกันอย่างไรบ้าง จอมอนิเตอร์เป็นอุปกรณ์แสดงผลข้อมูลตัวอักษรหรือข้อมูลต่างๆ ให้ผู้ใช้รับรู้ในขณะใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ CPU เป็นอุปกรณ์ประมวลผลข้อมูลที่รับเข้ามาแล้วแสดงผลออกไปยังจอมอนิเตอร์ จะทำหน้าที่คล้ายกับสมองของคน คือเมื่อคนเราได้รับข้อมูลต่างๆ สมองจะประมวลผล และแสดงออกทางกริยาท่าทางคำพูด เหมือนกับ CPU ที่จะประมวลผลข้อมูล และแสดงผลออกมาทางจอมอนิเตอร์ คีย์บอร์ดเป็นอุปกรณ์ป้อนข้อมูล ทำหน้าที่รับข้อมูลเป็นตัวเลขตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ต่างๆ โดยคีย์บอร์ดประกอบด้วย 5 ส่วนหลักๆ ได้แก่ 1. แป้นฟังก์ชัน 2. แป้นควบคุม 3. แป้นตัวเลข 4. แป้นตัวอักษร และ 5. แป้นนำทาง เมาส์เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลที่ใช้ในการควบคุมการทำงานคอมพิวเตอร์ โดยการกดปุ่มของเมาส์เมื่อเราจับเมาส์เคลื่อนไหวไปมา แล้วสังเกตบนจอมอนิเตอร์ เราจะเห็นตัวชี้ตำแหน่งบนจอมอนิเตอร์เคลื่อนไหวไปตามด้วย เมาส์มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน คลิก กดปุ่มซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อเลือกข้อความหรือเลือกใช้คำสั่งนั้นๆ คลิกขวา กดปุ่มด้านขวาหนึ่งครั้งเพื่อทำการเลือกเมนูย่อย ดับเบิลคลิก กดปุ่มด้านซ้ายสองครั้งติดต่อกันเพื่อทำการเปิดโปรแกรม เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการใช้งานเครื่องมือเหล่านี้อย่างปลอดภัย เริ่มจากการเข้าใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นเลยนะคะ ฟ้าใสและฟ้ามืดกดเปิดโน้ตบุ๊กได้เลยค่ะ ว้าว คุณครู หนูเข้าโปรแกรมค้นหาข้อมูลแล้วค่ะ
ฟ้ามืดก็เข้าได้แล้วครับ แต่ทำไมมันมีเยอะแยะเลยครับคุณครู
การใช้งานเทคโนโลยีต้องรู้จักเลือกใช้อย่างถูกต้องและระมัดระวังด้วยค่ะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีค้นหาข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และแนะนำการใช้รหัสผ่านในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ถ้าเราต้องใช้งานโปรแกรมหรือเข้าเว็บไซต์ที่ต้องมีรหัสผ่าน เราควรตั้งรหัสที่ยากต่อการคาดเดา เช่น ใส่ตัวอักษรตัวใหญ่ ตัวเล็ก และตัวเลขผสมกัน ฟ้าใสกับฟ้ามืดคิดว่าทำได้ไหมคะ ทำได้ค่ะ หนูจะตั้งรหัสผ่านให้หนูจำได้คนเดียว
ฟ้ามืดจะตั้งรหัสผ่านยากๆ ให้ไม่มีใครรู้เลย
เก่งมากค่ะ นอกจากนี้เรายังต้องระวังอย่าบอกข้อมูลส่วนตัวหรือรหัสผ่านให้คนอื่นรู้นะคะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้พื้นฐานการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ การค้นหาข้อมูล และวิธีใช้งานอย่างปลอดภัยแล้ว ต่อไปครูจะให้เด็กๆ ลองใช้โปรแกรมค้นหาข้อมูล และฝึกตั้งรหัสผ่านของตัวเองดูนะคะ หนูพร้อมแล้วค่ะคุณครู
ฟ้ามืดก็พร้อมแล้วครับ
ดีมากค่ะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ การใช้งานเทคโนโลยีต้องระมัดระวังเสมอ และครูน้ำจะคอยช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับคาบนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะนักเรียน
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู